สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง นิยายเสียงกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ภายในห้องนอนของภูมิน และในตอนนี้เมื่อภูมินเขาได้อยู่ตามลำพัง ภูมินเองก็มักที่จะนึกถึงใครบางคน ที่ในตอนนี้ภูมินไม่ได้พบเจอกับใครคนนั้น มาเป็นเวลากว่าห้าปีเต็มแล้ว และที่สำคัญ ภูมินเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเลย ว่าทำไมเขาถึงยังคงต้องคิดถึงใครคนนั้น ทั้งที่ในตอนที่ผู้หญิงคนนั้น ได้ใช้ชีวิตอยู่กับภูมิน ภูมินไม่ค่อยสนใจใยดีผู้หญิงคนนั้นเลย แต่ในเมื่อผู้หญิงคนนั้น ได้ไปไกลสุดแสนไกล ไปจนที่ภูมินเขาไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่า เธอคนนั้น ได้ใช้ชีวิตเป็นเช่นไร ทุกวันนี้ภูมินเขาก็ไม่สามารถที่จะขจัดความคิดถึง ที่เขามีต่อเธอได้จริงๆ ในตอนนั้นภูมินเขาก็ยอมรับว่าเขาละเลยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หากว่าในตอนนี้ภูมิน เขาก็ยังคงคิดถึงผู้หญิงคนนั้น เขาอยากรู้ว่าในตอนนี้ เธอจะเป็นเช่นไร ไม่รู้ว่าในตอนนี้ เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วหรือยัง หรือว่าผู้หญิงคนนั้น ยังคงเกลียดชังเขาอยู่เสมอ ทุกๆความรู้สึกของภูมิน ที่ภูมินได้พบเจอ มันทำให้ทุกความรู้สึกของเขานั้น ก็กลับรู้สึกกระวนกระวายมากๆ นี่ฉันเป็นแบบนี้อีกแล้ว ไม่รู้ว่าต่อไปจากนี้ ฉันจะสามารถลบเธอออกไปจากความคิดของฉัน ได้จริงๆหรือเปล่านะ นี่ไอ้ภูเลิกคิดเถอะนะ จะมาเสียดายอะไรตอนนี้ ในเมื่อตอนนั้น แกไม่เคยสนใจใยดีผู้หญิงคนนั้นเลยสักนิด และที่สำคัญอย่าลืมไปสิ ว่าการที่ผู้หญิงคนนั้น เลือกที่จะแต่งงานกับฉัน มันก็เป็นเพราะว่าผลประโยชน์ล้วนๆ ตอนนี้เลิกคิด เลิกนึกถึงผู้หญิงคนนั้นสักทีเถอะนะ เสียงของภูมิน นายหัวหนุ่มรูปหล่อคนนี้ เขานั้นได้กล่าวออกมา และในตอนนี้ภูมินเอง เขาก็พยายามที่จะไม่นึกถึง เขาพยายามที่จะละวาง หญิงสาวคนนั้นให้ออกไปจากความคิดของเขาให้ได้ แต่หากว่าสุดท้ายแล้วค่ำคืนนี้ภูมิน เขาก็ยังคงต้องใช้เครื่องดื่มเพื่อที่จะมาระบายความเครียด ที่เขานั้นได้พบเจอ ในตอนนี้ภูมินเขาได้นั่งดื่มอยู่ครู่หนึ่ง และในที่สุดเขาก็ได้นอนหลับไป ณ เช้ารุ่งขึ้น ภูมินเอง เขาก็ทำเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่เคยคิดที่จะฟุ้งซ่านถึงหญิงสาวคนนั้นเลย แต่หากว่าตกเวลากลางคืน ภูมินเขามักที่จะมีอารมณ์เช่นนั้นอยู่บ่อยครั้ง ในตอนนี้ภูมินเขาก็รีบเดินทางเข้าไปในไร่ตั้งแต่เช้า เพราะในช่วงเวลานี้ ทางไร่ของภูมินก็เป็นช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ทำให้ภูมินเอง เขาจะต้องไปดูทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะด้วยความที่ภูมินเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ ทำให้ภูมินไม่คิดที่จะวางงานของเขา ให้กับใครได้ทำแทนเขาหรอกนะ เรียบร้อยดีใช่ไหม ครับนายหัวทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดี ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นปกติดีนะครับ เออ คุณภูครับ ท่าทางของคุณภูดูไม่ค่อยที่จะสดชื่นเลยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้คุณภูน่าจะไปพักผ่อนดีกว่านะครับ เสียงของนายนิรุตซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของภูมิน เขานั้นได้กล่าวออกมา ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ และที่สำคัญ ฉันก็แข็งแรงดี นายไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ นายนิรุตโถคุณภูครับ คุณภูทำงานหนักแบบนี้ มาเป็นเวลากว่าหลายปีแล้วนะครับ คุณภู คุณภูครับ ผมคิดว่าคุณภูสมควรที่จะหาเวลาว่าง พักผ่อนบ้างนะครับ ผมเป็นห่วงคุณภูจริงๆนะครับ นี่นายนิรุตฉันบอกกับนายแล้ว ว่านายไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันโอเคที่สุดแล้ว เสียงของนายหัวภูมิน เขานั้นได้กล่าวออกมา และในตอนนี้ภูมินเอง เขาก็พยายามที่จะ ไม่สนใจทุกคำพูด ของลูกน้องคนสนิทของเขาเลย เพราะด้วยความที่ภูมิน เขาเป็นเจ้าของไร่ เขานั้นต้องดูแลคนงาน และก็ทุกๆคน เกือบร้อยชีวิต ทำให้ภูมินก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุด ในตอนนี้ภูมินเอง เขาก็ได้เดินเข้าไปตรวจงานของเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่อยู่ๆภูมินเขารู้สึกเหมือนว่า ร่างกายของเขานั้นเหนื่อยล้ามากๆ ก่อนที่อยู่ๆภาพที่ภูมินได้เห็นอยู่ตรงหน้า มันก็ได้ดับสนิทลงไป และเมื่อภูมินเขารู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ภูมินก็กลับพบว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้น อยู่ภายในห้องนอนของตัวเองแล้ว คุณภูครับ คุณภูรู้สึกตัวแล้วใช่ไหมครับ อืม ฉันรู้สึกตัวแล้ว แล้วนี่ฉันเป็นอะไรไปคะ โธ่คุณภูครับ ผมก็บอกกับคุณภูแล้ว ว่าคุณภูทำงานหนักเกินไป นี่คุณภูเป็นลมนะครับ เสียงของนายนิรุตได้กล่าวออกมา ในตอนนี้ นายหัวภูมิน เขาก็ได้พยักหน้าเพื่อเป็นการตอบรับเล็กน้อย แต่หากว่าภูมินเอง เขาก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะด้วยความที่ภูมิน เขานั้นเป็นคนที่แข็งแรงมาโดยตลอด แต่หากว่าอยู่ๆในตอนนี้ เขากลับเป็นลมไป ทำให้ภูมินค่อนข้างที่จะรู้สึกอึ้งอยู่ไม่ใช่น้อย คุณภูครับ ต่อไปจากนี้ ผมคิดว่าคุณภูสมควรที่จะหาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะครับ คุณภูครับ ผมอยากจะให้คุณภูไปพักผ่อนบ้างนะครับ แล้วนายใจฉันไปพักผ่อนที่ไหนล่ะ คุณภูครับ คุณภูก็ไม่ได้กลับไปเยี่ยม คุณพ่อคุณแม่ของคุณภูพักใหญ่แล้ว คุณภูครับ กลับไปพักผ่อนที่บ้านสักระยะก็ได้ ทางนี้คุณภูไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลให้กับคุณภูเอง เสียงของนายนิรุตได้กล่าวออกมาอีกครั้ง ในตอนนี้ภูมินเอง เขาก็พยายามที่จะใช้ความคิดของตัวเอง ว่าเขานั้นสมควรที่จะกลับไปพักผ่อนที่บ้านของเขาที่เมืองหลวงดีหรือเปล่า เพราะภูมินเขาก็ไม่ได้เดินทางไปยังเมืองหลวง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาจริงๆ มานานมากแล้ว ในตอนนี้ภูมินเขาก็ได้พยักหน้าเพื่อเป็นการตอบรับ เพราะในตอนนี้สีหน้าของนิรุตค่อนข้างที่จะเป็นห่วงภูมินเขามากๆ ทำให้ในตอนนี้ภูมินเขาก็ไม่อยากที่จะให้นิรุตรู้สึกเป็นห่วงเขาเลย ทำให้ทุกๆความรู้สึกที่ภูมินเขาได้สัมผัสในตอนนี้ มันก็ถึงเวลาที่เขานั้น จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวของเขาเองบ้าง ในตอนนี้ภูมินเขาก็เลือกที่จะเดินทางไปพักผ่อนยังบ้านของตัวเอง ในตอนนี้เมื่อคุณหญิงวรรณาได้เห็นลูกชายได้เดินทางกลับมา คุณหญิงวรรณาเองก็รู้สึกดีใจมากๆ โถดูสิ แม่คิดว่าลูกจะไม่กลับมาแล้ว โถคุณแม่ครับ ทำไมคุณแม่พูดแบบนั้นล่ะครับ อีกอย่างถึงผมไม่กลับมา คุณแม่ก็ไปหาผมบ่อยมากเลยนะครับ แต่มันก็ไม่เหมือนกันนะลูก เอาเถอะเอาเถอะ แล้วนี่ มาธุระหรือว่ามาทำอะไรคะ โถคุณแม่ครับ ดูสิครับ ผมตั้งใจที่จะมาหาคุณแม่นะครับ แต่ทำไมคุณแม่ โถภูมิน แม่ก็ไม่ใช่ที่จะหมายความแบบนั้น ผมล้อเล่นนะครับคุณแม่ คุณแม่ครับ ตอนนี้ผมหิวมากๆ เออจริงสิครับ แล้วตอนนี้คุณพ่อไปไหนล่ะครับ กับพี่เมธีไปงานประชุมที่เมืองนอก นี่ตาภู ไม่คิดที่จะกลับมาดูแลธุรกิจจริงๆใช่ไหม โถคุณแม่ครับ ตอนนี้งานที่ไร่ของผมก็เยอะแยะมากเลยนะครับ และที่สำคัญ ผมบอกกับพี่เมธีแล้ว ว่าผมจะมอบบริษัทต่างๆให้กับพี่เมธี ตอนนี้ผมได้ไปทำไร่ของผม ชีวิตของผมก็โอเคแล้ว จ้ะแม่รู้ว่ารายได้ที่ไร่ของลูก มันก็พอๆกับดูแลที่บริษัทของเรา แต่ภูมินแม่อยากจะให้ลูกกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา กับครอบครัวนะ อีกอย่างตอนนี้ ชีวิตของลูกก็ไม่มีใครดูแล ภูมินไม่คิดที่จะ คุณแม่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่คิดเรื่องราวแบบนั้นหรอกนะครับ ตอนนี้ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่และก็ดีที่สุดนะครับ เออคุณแม่ครับ ตอนนี้ผมหิวมากๆ คุณแม่พอจะมีอะไร ให้ผมได้รับประทานหรือเปล่าครับ เสียงของภูมินได้กล่าวพูดขึ้น ในตอนนี้ภูมินเองเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องคุย เพราะในตอนนี้ภูมินเขาก็รู้ดีว่าแม่ของเขานั้น อยากจะให้ตัวของเขาเอง ได้มีครอบครัวใหม่อีกครั้ง ในตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นการจัดการของคุณหญิงวรรณาเธอนี่แหละ ที่ขอร้องให้ภูมินได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งที่ภูมินเขาก็รู้ดีว่าบทสุดท้ายแล้ว เขาและก็ผู้หญิงคนนั้น จะต้องจบลงด้วยการเลิกรากันอยู่ดี เพราะด้วยความที่ภูมินเขาไม่เคยมีเวลาให้กับใครต่อใครทั้งนั้น และที่สำคัญผู้หญิงคนนั้น เธอก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยแคร์ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน และในที่สุดภูมินและก็กัญญา ก็ได้จบลงไป โดยที่ทั้งสองคน ได้จบลงไปด้วยความรู้สึกที่แสนเย็นชาด้วยกันทั้งคู่ หากว่าในตอนนั้นภูมินเขาก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยว่าในช่วงชีวิตที่ภูมินเขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับกัญญา ชีวิตของภูมินเขาก็มีความสะดวกสบายมากๆ เพราะกัญญาเธอคอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับภูมิน แต่หากว่าภูมินเขาก็ได้ละเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เขานั้นไม่คิดที่จะสนใจความรู้สึกของกัญญา ทั้งที่ภูมินเขาก็สมควรที่จะเข้าใจอารมณ์ของผู้หญิงบ้าง ว่าความรู้สึกของผู้หญิงต้องการสิ่งใด แต่ในตอนนั้นภูมินเขาให้ไม่ได้ ภูมินพยายามที่จะเอ่ยพูดเพื่อที่จะบอกกัญญา ว่าถ้ากัญญาไม่สามารถที่จะยอมรับในข้อเสียข้อนั้นของเขาได้ ก็ให้กัญญาเลือกที่จะเดินออกไป แต่ในตอนนั้นกัญญาเอง เธอก็อยากจะลองดูว่า เธอสามารถที่จะอดทนได้หรือไม่ เพราะถึงอย่างไรกัญญา เธอก็ได้แต่งงานและก็เป็นเมียของภูมินทร์ แต่สุดท้ายแล้วความใส่ฉากของภูมินทร์ บวกกับด้วยความรู้สึกต่างๆของกัญญา ที่กัญญาเธอคิดว่าตัวของเธอนั้น ไม่มีค่าพอ ที่จะทำให้ภูมินทร์ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ทำให้กัญญาได้ตัดสินใจ แยกทางกับภูมินทร์ไป ในตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบจะห้าปีแล้ว ที่ภูมินทร์และก็กัญญาได้เลิกรากันไป และตั้งแต่ตอนนั้น ภูมินทร์ก็ไม่ได้รับรู้ข่าวคราวของกัญญาเลย และที่สำคัญไม่มีใคร ได้เอ่ยพูดถึงว่าในตอนนี้กัญญา เธอใช้ชีวิตเป็นเช่นไร ภูมินทร์เขารู้เพียงแค่อย่างเดียวว่ากัญญา ตั้งแต่ที่เธอได้เลิกรากับเขา กัญญาก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก และกัญญาก็ไม่ได้กลับมาหาใครที่เมืองไทยอีกเลย ณ สนามบินแห่งหนึ่ง ในตอนนี้กัญญาเอง เธอก็กำลังวุ่นวายที่จะตรวจดูสัมภาระของเธอ แต่หากว่าในตอนนี้ สิ่งเดียวที่กัญญา เธอรู้สึกวุ่นวาย มากกว่าการดู กระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางของเธอ นั่นก็คือว่ากัญญาจะต้องคอยดูแลบุตรสาวของตัวเองด้วย หนูดีจ๊ะ อย่าดื้ออย่าซนสิจ๊ะลูก คุณแม่คะที่นี่ที่ไหนเลยคะ ทำไม ที่นี่ผู้คนถึงยิ้ม ให้กับหนูมากมายขนาดนี้ล่ะคะ ที่นี่คือบ้านเกิดของแม่ และต่อไปจากนี้เราจะกลับมาอยู่ที่นี่นะจ๊ะ จริงหรือคะคุณแม่ จริงสิ เดี๋ยวแม่จะพาหนู ไปพบกับคุณตาคุณยาย ไปพบกับครอบครัวของพวกเรานะ เสียงของกัญญาได้กล่าวพูดขึ้น ในตอนนี้ กัญญาเอง ค่อนข้างที่จะรู้สึกตื่นเต้นอยู่พอสมควร กัญญาเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าในตอนนี้ คนที่บ้านได้รับรู้เรื่องราวของเธอ ว่ากัญญาเธอได้มีลูกแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกตกใจมากน้อยสักเพียงใด แต่ถึงอย่างไรแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะต้องเป็นเช่นนั้น เพราะความจริงมันก็คือความเป็นจริงอยู่ดี กัญญาเธอไม่สามารถที่จะหนีทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในตอนนี้กัญญา เธอก็พยายามที่จะดูแลลูกของเธอให้ดีที่สุด เพราะด้วยความที่หนูดี ก็ไม่ค่อยที่จะได้เดินทางไปไหนมาไหน ทำให้หนูดี ในตอนนี้เธอรู้สึกตื่นเต้นยิ่งนัก กับสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้น ในตอนนี้เมื่อกัญญา เธอได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กัญญา เธอก็ได้อุ้มหนูดี ออกมาจากสนามบินแห่งนี้ แต่หากว่ามันก็มีเรื่องที่บังเอิญมากๆ เมื่อในตอนนี้กัญญาได้พบเจอกับนายสมบัติและก็นายเมธี ซึ่งเป็นคนในครอบครัวของอดีตสามีเก่าของเธอ ในตอนนี้กัญญาค่อนข้างที่จะรู้สึกตกใจ เพราะกัญญาเอง เธอก็ไม่อยากที่จะให้คนในครอบครัวนี้ได้มาพบเจอกับเธอ แต่ถึงอย่างไรแล้วกัญญาก็ยังเคารพคนในครอบครัวนี้อยู่เสมอ เออคุณพ่อครับ นั่นกัญญาเธอนี่ครับ คุณพ่อครับ เข้าไปทักทายดีกว่านะครับ พวกเราก็ไม่ได้พบเจอกับกัญญา มาหลายปีแล้ว อืม เข้าไปทักทายเถอะ เสียงของนายสมบัติได้บอกกับเมธี ก่อนที่ทั้งสองคนนี้จะเดินเข้าไปทักทายกัญญา กัญญาเธอได้ยกมือไหว้เพื่อเป็นการสวัสดี และกัญญาเอง เธอก็ได้สั่งให้หนูดี ได้ยกมือไหว้ทั้งสองคนนี้ด้วย ในตอนนี้นายสมบัติก็ได้จ้องมองหน้า เด็กน้อยที่เดินเคียงคู่มากับกัญญา และทุกๆความรู้สึกของนายสมบัติก็เต็มไปด้วยความรู้สึกสงสัย ว่าตอนที่กัญญาได้เลิกรากับลูกชายของเขา กัญญาก็อาจจะไปสร้างครอบครัวใหม่ แต่หากว่า อายุของเด็กน้อยคนนี้ มันก็มีอายุค่อนข้างที่จะเยอะพอประมาณ ทำให้นายสมบัติก็แอบรู้สึกสงสัย ว่ากัญญาแอบไปสร้างครอบครัวเมื่อไหร่กัน เออ หนูยา หนูน้อยคนนี้ ลูกของหนูยาใช่ไหม ค่ะคุณพ่อลูกของยาเอง เออ คุณพ่อคะ ตอนนี้ยาขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ เสียงของกัญญาได้กล่าวพูดขึ้น และท่าทางของกัญญาก็ค่อนข้างที่จะดูรุกลี้ลุกลนมากๆ คุณพ่อครับ ผมรู้สึกเหมือนว่ากัญญากำลังหลบหน้าพวกเราอย่างไรอย่างนั้น อีกอย่างทำไมผมรู้สึกคุ้นเคย กับหนูน้อยคนนั้น หรือว่าพวกเราเคยพบเจอกับหนูน้อยคนนั้นหรือเปล่าครับคุณพ่อ ไม่รู้สิ อีกอย่างไม่คิดที่จะสงสัยบ้างหรือไงกัน ทำไมลูกถึงได้คุ้นเคยกับหนูน้อยคนนั้น แล้วคุณพ่อรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ แต่พ่อคิดว่าเด็กคนนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกเรานะ คุณพ่อครับผมไม่เข้าใจ นี่เมธี ไม่เห็นหรือไงกันว่าหนูน้อยคนนั้นใบหน้าคล้ายกับพวกเรามากๆ และยิ่งไปกว่านั้น คล้ายกับภูมินมาก คุณพ่อครับคงไม่ใช่ ไม่รู้สิ ถึงอย่างไรแล้ว เราก็ต้องบอกให้ภูมินได้รับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นอย่างไรก็ช่าง แต่หากว่าในตอนนี้พ่อก็ไม่สามารถที่จะเก็บความสงสัยได้หรอกนะ เสียงของนายสมบัติได้กล่าวออกมา เมื่อในวันนี้นายสมบัติ เขานั้นได้ไปพบเจอ กับอดีตลูกสะใภ้โดยบังเอิญ และที่สำคัญนายสมบัติก็รู้สึกสงสัยมากๆ ว่าหนูน้อยคนนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกเขา ในตอนนี้เมื่อนายสมบัติเขาได้เดินทางมาถึงบ้าน นายสมบัติเขาก็ได้พบเจอกับภูมินทร์ทำให้นายสมบัติก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับภูมินทร์ในเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเจอ อะไรนะครับคุณพ่อ คุณพ่อพูดว่าอะไรนะครับ เสียงของภูมินทร์เขาได้เอ่ยอุทานขึ้นด้วยความรู้สึกตกใจ พ่อได้พบเจอกับหนูยาที่สนามบิน และก็ลูกของหนูยาด้วย แต่ลูกรู้ไหมว่าลูกสาวของหนูยามีใบหน้าคล้ายกับพวกเรามากๆ และก็คล้ายกับลูกที่สุดเลย ภูมินทร์ตอนที่ลูกได้เลิกรากับหนูยา รู้หรือเปล่าว่าหนูยากำลังตั้งท้อง ผมไม่ทราบเลยครับคุณพ่อ วันๆผมก็มัวทำแต่งาน คุณพ่อครับ แล้วผมจะทำอย่างไรดี ก็ต้องไปตามสืบเรื่องราวต่างๆสิ และที่สำคัญ พ่อคิดว่าลูกสมควร ที่จะไปทักทายและก็ไปเยี่ยมเยียน คนในตระกูลของหนูยาบ้าง ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นอดีตไปแล้ว แต่ลูกก็สมควรที่จะ ครับคุณพ่อผมเข้าใจแล้ว ในตอนนี้ผมจะเดินทางไปยังบ้านของกัญญาแล้วกัน เสียงของภูมินทร์ได้กล่าวออกมา แต่หากว่าเหนือความรู้สึกสงสัยของภูมินทร์เขานั้นก็คิดถึงกัญญาเธอเหมือนกัน และในเมื่อตอนนี้ภูมินทร์เขาได้รับรู้ว่ากัญญาเธอได้เดินทางกลับมา ภูมินทร์เขาก็ได้ตัดสินใจ รีบที่จะเดินทางไปยังบ้านของกัญญาเธอโดยทันที ทั้งที่วันนี้กัญญาก็เพิ่งเดินทางมาถึงวันแรก ในตอนนี้เมื่อคนในครอบครัวของกัญญาได้เห็นกัญญาได้เดินทางกลับมา และที่สำคัญกัญญาเธอก็ได้มีลูกมาด้วย ใครต่อใครก็ต่างรู้สึกตกใจยิ่งนักกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นี่กัญญา ลูกต้องอธิบายเรื่องราวต่างๆ ให้กับแม่ได้รับรู้นะ แม่จ๊ะ แล้วแม่จะให้ยาอธิบายเรื่องราวแบบใดล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่แม่และก็ทุกคนได้เห็นอยู่ในตอนนี้นี่แหละ และที่สำคัญหนูดีก็คือลูกของยานะจ๊ะ แต่แม่อยากรู้ว่าใครกัน คงไม่ใช่ แม่จ๊ะ ตอนนี้ยาเหนื่อยเต็มทีแล้ว ยากับลูกขอตัวไปพักผ่อนแล้วกัน และทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวยาค่อยบอกให้กับทุกคนได้รับรู้เองนะ เสียงของกัญญาได้กล่าวออกมา ในตอนนี้กัญญาเอง เธอก็พยายามที่จะหาวิธีในการพูดกับเรื่องราวต่างๆ อีกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ทุกคนได้เข้าใจนั่นแหละ ว่ากัญญา เธอนั้นได้ตั้งท้อง กับภูมิน แต่กัญญาเธอเลือกที่จะปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้ใครรับรู้ แต่หากว่าในตอนนี้กัญญา เธอก็ไม่ทันที่จะ ได้ขึ้นไปพักผ่อนหรอกนะ อยู่ๆภูมินเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ในตอนนี้เพียงแค่ภูมินได้เห็นใบหน้าหนูน้อยคนนั้น จิตใจต่างๆของภูมินก็กลับรู้สึกกระวนกระวายมากๆ อีกอย่างในตอนนี้ภูมินเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่ยถามเรื่องราวใดๆ จากกัญญาเธอเลย เพราะหนูน้อยคนนั้นก็มีใบหน้าคล้ายกับภูมินมากๆ ในตอนนี้เมื่อภูมินและก็กัญญา ได้สบสายตากัน ทุกๆความรู้สึกของภูมินและก็กัญญาในตอนนี้ พวกเขานั้นก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะอดกลั้น ความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ ในตอนนี้ ในดวงตาของกัญญา ก็เอ่อคลอไปด้วยน้ำตา แต่หากว่ากัญญาก็ต้องพยายามบอกกับตัวเอง อย่าให้น้ำตาของเธอ ได้หลั่งรินออกมา เพราะกัญญาไม่อยากที่จะให้ภูมินได้มาเห็นความอ่อนแอของเธอ คุณภูคะ นี่คุณ ตอนนี้ เออ คือว่าฉัน ฉันรับรู้เรื่องราวของเธอ จากทางบ้านของฉัน ตอนนี้ฉันอยากจะให้เธออธิบาย ให้กับฉันได้รับรู้ได้ไหม ตอบย้ำความเป็นจริง ว่าเรื่องต่างๆมันเป็นอย่างไร และที่สำคัญฉันก็มั่นใจว่า เธอคงไม่คิดที่จะปิดบังฉัน เสียงของภูมินได้กล่าวออกมา และในตอนนี้ดูเหมือนว่าคนที่บ้านของกัญญา ค่อนข้างที่จะรู้สึกตกใจมากๆ กับสิ่งต่างๆเช่นนี้ ในตอนนี้กัญญา เธอก็ได้ตัดสินใจที่จะเอ่ยบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทุกคนได้รับรู้ ว่าในตอนนั้นมันเป็นเช่นใด ตอนนี้ใครต่อใคร ก็ค่อนข้างที่จะตกใจกับแนวความคิดของกัญญามากๆ แต่ใครต่อใครก็ไม่กล้าที่จะซ้ำเติมกัญญาเธอเลย ในตอนนี้คนที่รู้สึกแย่ มากกว่ากัญญา ก็น่าจะเป็นภูมินเขานั่นแหละ เพราะเขาไม่เคยรับรู้เลยว่าเรื่องราวต่างๆมันเป็นแบบนั้น และถ้าหากว่าภูมินเขารับรู้เรื่องราวต่างๆแบบนั้นตั้งแต่แรก เขาก็คงไม่มีวันปล่อยให้กัญญาได้เผชิญชีวิตตามลำพังแบบนั้นหรอกนะ ในตอนนี้เมื่อภูมินได้รับรู้แล้วว่าอดีตเมียเก่า ได้มีลูกกับเขา ภูมินก็ได้บอกกับกัญญาว่า เขาก็ขอรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของบุตรสาว กัญญาด้วยความที่เธอนั้น ก็ได้ทำผิดต่อภูมินเหมือนกัน ทำให้กัญญา เธอก็ยอมให้ภูมิน ได้เข้ามาทำหน้าที่ความเป็นพ่อ อีกอย่างกัญญาก็พยายามที่จะบอกกับตัวเองว่า ขออย่าให้เธอนั้นได้หวั่นไหวกับภูมินทร์ เพราะด้วยความที่กัญญาก็รู้ดีว่าภูมินทร์ไม่เคยรักเธอ ทำให้กัญญาพยายามที่จะบอกกับตัวเองอยู่เสมอ ว่าขออย่าให้เธอนั้นได้หวั่นไหวกับภูมินทร์ เพราะในตอนนั้นกัญญาเธอก็รู้ดีว่า เธอได้มีความรู้สึกดีกับภูมินทร์เขาไปแล้ว ตอนที่เธอได้เลิกรากับภูมินทร์ แต่หากว่าด้วยความที่ภูมินทร์ เขาก็ไม่ได้รักกัญญา ทำให้กัญญาได้ตัดสินใจ ยอมที่จะแยกทางกับภูมินทร์เขาไป ในตอนนี้ภูมินทร์เขานั้น ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดต่อกัญญากับลูกเหมือนกัน เพราะถ้าหากว่าในตอนนั้นเขาใส่ใจกัญญาให้มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะดีกว่านี้ และที่สำคัญตั้งแต่ที่กัญญาได้ออกไปจากชีวิตของภูมินทร์ ภูมินทร์เขาก็ได้รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ว่าความรู้สึกของภูมินทร์เขานั้นก็น่าจะรักกัญญา ในตอนนี้ภูมินทร์เขาก็อยากจะให้กัญญากลับมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อความสุขของตัวเองหรอกนะ แต่เพื่อความสุขของลูกๆของเขาต่างหาก ในตอนนี้ภูมินทร์พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ในตอนนี้กัญญาเองก็แอบรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะในตอนนั้นกัญญา เธอก็โหยหาให้ภูมินทร์ได้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ดูแลความรู้สึกของเธอ แต่หากว่าภูมินทร์เขาก็กลับละเลย แต่มาในตอนนี้ภูมินทร์เขาก็ได้ดูแลเอาใจใส่ เธอกับลูกเป็นอย่างดี ทำให้ทุกๆความรู้สึกของกัญญา กัญญาเองก็แอบรู้สึกหวั่นไหวมากๆ กับสิ่งต่างๆเช่นนี้ โถอะไรกันเนี่ย นี่ฉันเป็นแบบไหนของฉันกันแน่นะ ฉันพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่า ฉันห้ามกลับไปหวั่นไหวให้กับเขา แต่ในตอนนี้ฉันรู้สึกว่า ฉันหวั่นไหวมากๆ นี่ฉันสมควรที่จะ สมควรที่จะอะไรคะ ในเมื่อเธอหวั่นไหวกับฉัน ทำไมไม่ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองล่ะ ฉันอยากจะชดใช้ในสิ่งต่างๆที่ฉันได้ละเลยกับเธอเหมือนกันนะ อีกอย่างตอนนี้เราสองคนก็มีลูกด้วยกัน เอาล่ะ ในตอนนี้ ฉันจะพูดความรู้สึกของฉัน ยังไม่ปิดบังแล้วนะ จะกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวกับเธออีกครั้ง ฉันขอโอกาสเธอได้ไหม เสียงของภูมินทร์เขานั้นได้กล่าวออกมา ในตอนนี้กัญญาก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกตกใจมากๆ กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่หากว่ากัญญาได้บอกกับภูมินทร์ว่า เธอนั้นขอกลับไปคิดดูก่อน ว่าเธอจะทำเช่นใด ในตอนนี้เธอไม่สามารถที่จะให้คำตอบภูมินทร์เขาได้ ในตอนนี้ภูมินเอง เขาก็ไม่คิดที่จะเร่งรัดเรื่องราวต่างๆเลย เขานั้นก็รอคอยคำตอบของกัญญาเหมือนกัน แต่หากว่าภูมิน เขาก็ยังคงดูแลลูกของเขา และก็กัญญาเธอเป็นอย่างดี และที่สำคัญ ภูมิน เขาก็ได้แสดงออกถึงความจริงใจของเขา ให้กับกัญญาเธอได้สัมผัส จนในที่สุดแล้ววันเวลา ก็เลยผ่านมาหนึ่งปี ในที่สุดกัญญาได้ตัดสินใจ ยอมกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวกับภูมินเขาอีกครั้ง และหลังจากวันนั้นทั้งกัญญาและก็ภูมิน ก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้พวกเขานั้นใช้ชีวิตครอบครัวกันอย่างมีความสุขให้ได้ และทุกวันที่เลยผ่านมาทั้งกัญญาและก็ภูมิน ก็มีความสุขมากๆ ที่เขานั้นได้กลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พวกเขาได้เคยละเลย ในวันที่พวกเขาได้เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน กัญญาฉันขอบใจเธอมากเลยนะ ที่เธอให้โอกาสฉัน ต่อไปจากนี้ ฉันจะทำให้ทุกๆวันของเธอ เป็นวันที่มีความสุขที่สุด ฉันจะดูแลเธอกับลูกให้ดีที่สุดนะ ฉันรักเธอนะ ค่ะ คุณภูฉันขอบคุณคุณมาก ฉันก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของพวกเราเหมือนกัน ฉันจะดูแลคุณกับลูกให้ดีที่สุดค่ะ ฉันรักคุณนะคะ อืม ฉันก็รักเธอ พูดเสร็จทั้งสองคนนี้ ก็ต่างโอบกอดกันด้วยความรัก และพวกเขานั้นก็ต่างใช้ชีวิตรักกันอย่างมีความสุขที่สุด จบบริบูรณ์